ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะครับสถานที่ที่ผมนั่งอยู่นะครับด้านหลังผมนี้นะครับคือที่เขาเรียกกันว่าเนสเซอรี่กุมารทองนะครับหรือว่าตำหนักกุมารสมบัตินั่นเองซึ่งต้องบอกว่าความเป็นมานั้นนะครับของกุมารสมบัติเนี่ยก็มีการเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยย้อนไปประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ปีก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปเป็นพระคู่สวดในการบวชพระที่จังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็ได้เห็นกุมารสมบัติองค์นี้แล้วก็ได้นำกุมารสมบัติเนี่ยกลับมาบูชาไว้ที่กุฏิของท่านแล้วเมื่อผ่านกาลเวลาไปเนี่ยก็มีคนมาขอพรกับกุมารสมบัติแล้วก็ประสบความสำเร็จกุมารสมบัติก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆมีคนมาไหว้กุมารสมบัติคนเอาของขนมอะไรมาไหว้เยอะแยะขอพรสำเร็จกิจการงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อพูนเนี่ยก็ได้รับความเรียกร้องจากศิษยานุศิษย์ในสมัยนั้นว่าอยากจะให้สร้างกุมารสมบัติขึ้นมาให้คนนำกลับไปบูชาที่บ้านบ้างเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะมาไหว้ที่วัดก็อยากจะนำกลับไปบูชาเป็นของตนเองที่บ้านหลวงพ่อพูนก็เลยทำการจัดสร้างกุมารสมบัติรุ่นแรกขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนั้นถือว่าเป็นกุมารสมบัติรุ่นแรกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนได้ทำการปลูกเสกขึ้นมาแล้วก็ผ่านขึ้นมาเรื่อยๆที่ผมถืออยู่นี้ก็เป็นกุมารสมบัติที่ทานพระเดชพระคุณหลวงปู่พูนปลูกเสกทั้งสิ้นสืบเนื่องมานะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยก็ได้สืบทอดตำรับตำราการปลูกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อพูนขึ้นมาก็ได้ทำการปลูกเสกรุ่นแรกขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีลักษณะเป็นนั่งแล้วก็ถือถุงเงินถุงทองแล้วก็รุ่นล่าสุดที่ปลูกเสกไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาเรียกว่ากุมารสมบัติครบรอบแซยิดหกสิบ ปีนี่คือรุ่นล่าสุดเร็วๆนี้ก็จะมีการจัดสร้างยังไงก็ต้องคอยติดตามกันในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยต้องบอกว่ามีมากมายไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องโชคลาภขอเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าจะเป็นเรื่องขอการขายที่ดินเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าจะต้องบนด้วยจักรยานหลวงพ่อน้ำฝนท่านเล็งเห็นว่าถ้าสมมุติคนที่มาไหว้กุมารสมบัติเนี่ยมาขอแล้วสำเร็จเนี่ยให้บนด้วยจักรยานและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าขอเป็นจักรยานคันใหญ่ที่ให้เด็กอายุเขาเรียกว่าตั้งแต่ประมาณสิบขวบขึ้นไปสามารถปั่นได้เพราะว่าจักรยานนี้ยังได้เป็นส่วนต่อยอดบุญให้กับผู้ที่ทำบุญบริจาคจักรยานเพราะว่าหลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยท่านจะนำจักรยานเนี่ยไปมอบให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดารได้ปั่นไปโรงเรียนได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นี่คือเหตุผลนั่นเองกุมารสมบัตินะครับมีหลายขนาดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดห้อยคอหรือว่าขนาดพกพาซึ่งสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้หรือว่าจะเป็นขนาดตั้งบูชาที่นำไว้วางที่ห้างร้านกิจการต่างๆของท่านทางเราก็มีให้ทุกท่านได้บูชาก็สามารถมาบูชากุมารสมบัติได้ที่วัดไผ่ล้อมของเราได้โดยตรงเลยนะครับสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลกับผมก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หก สี่ หก สี่ นะครับหรือว่าจะเช่าบูชาทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับตามทาง Facebook หรือว่าตาม ไลน์ Official ที่ขึ้นตรงนี้ก็สามารถมาบูชาได้ก็ยินดีให้คำแนะนำกับทุกท่านที่สนใจที่จะบูชากุมารสมบัติวัดไผ่ล้อมครับผม